สวัสดีครับหากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ คำทำนายปี 2567 มังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายแรกกับซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยปี 2567 ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมืองส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็น องค์กรราชการวงการสงฆ์ศาสนาวงการบันเทิงการล่มสลายทางเศรษฐกิจการเงินการธนาคารการประกันเกิดความแตกแยกในสังคมวงการการเมืองระส่ำเป็นปีแห่งการปะทะมีผลกระทบที่สร้างความรุนแรงสร้างความโกลาหลสร้างความไม่ไว้วางใจให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทย ตรงกับวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ปีขานธาตุน้ำปะทะปี 2567 เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกันทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางด้านของการเมืองงานราชการต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกันบ้านเมืองก็วินาศที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้นสาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งชิงความเป็นใหญ่ ทั้งพรรคการเมืองในองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกายความคืบหน้าหมอปลายประกระซิบเปิดดวงประเทศไทยปี 2567 เตือนอะไรบ้างบอกเลยแย่กว่าปีนี้ ใกล้สิ้นปี 2566 แล้วทางด้านของหมอปลายประกระซิบได้ทำนายดวงประเทศไทยในปี 2567 ผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ พิธีกรถามว่าหมอปลายใกล้สิ้นปีนี้จะมีภาคไหนของประเทศไหมที่เราต้องเฝ้าระวัง หมอปลายตอบว่า ถ้าสิ้นปีนี้ยังไม่เจอค่ะแต่จะมีเรื่องของแผ่นดินไหวที่มาเพิ่มอีกแต่น่าจะเป็นขอบทางเหนือมากกว่าที่จะแรงขึ้นจากครั้งที่ผ่านมาหนักกว่าเดิมค่ะแต่ถ้าถามว่ามันจะรอยแยกแตกน้ำทะลักไหมไม่ใช่ค่ะอาจจะเป็นรอยร้าวที่ซ่อมได้แก้ไขได้ อยากจะบอกว่าพี่น้องคนไทยต้องระวังขนาดนั้นไหม ไม่น่ากลัวขนาดนั้นค่ะแต่อยากให้ระวังในเรื่องของการท่องเที่ยวไฟ และคนที่อยู่รวมกันเป็นมากๆแล้วเกิดอุบัติเหตุจากไฟค่ะ คำถามถัดมาปีหน้ามีโรคอะไรที่ต้องระวังไหมคะ หมอปลายตอบว่าเกี่ยวกับสัตว์ปีกต้องระวังค่ะ คำถามถัดมาปีหน้าปี 2567 ท่านยมมีอะไรจะมาตักเตือนเราไหมคะ หมอปลายตอบว่าปีหน้าเป็นปีที่ยังมีเรื่องของคนที่มีสีมีบ่าแข็งยังขึ้นมามีอิทธิพลอยู่เราอาจจะไม่เห็นเบื้องหน้า แต่จะได้เห็นเบื้องหลังเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการ ปากท้องของพวกเราอาจจะมีปัญหาพอสมควรคือมันเป็นช่วงที่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาและเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองอีกอย่างหนึ่งต้องระวังในเรื่องของอากาศและดินมีปัญหา ทำให้ของที่ปลูกจากดินแพงขึ้นหรือทานยากจะอันตรายค่ะคำถามถัดมา อาหารการกินปีหน้าไม่ดีใช่ไหมหมอปลายตอบว่าใช้คำว่าลำบากค่ะต้องใช้อาหารจำพวกแช่แข็งค่อนข้างเยอะใครที่ทำเรื่องของเกษตรกรต้องระวังให้ดี สรุปเลยแล้วกันปี 2566 กับปี 2567 ปีไหนแย่กว่ากันหมอปลายตอบว่าปีหน้าค่ะหมอปลายเตือน3วันก่อนปีใหม่ต้องระวังส่วนปี 2567 เรื่องใหญ่ระวังของมีปีก Facebook ตี 10 at 10 day เผยคลิปวิดีโอหมอปลายพรายกระซิบที่มีการสัมภาษณ์ซึ่งมีการเปิดคำทำนายในรายการตี 10 Day เมื่อถามถึงคืนปีใหม่จะมีอะไรไหมหลังปีใหม่ปีหน้าจะมีอะไร หมอปลายระบุว่าให้ระวังดีกว่าอย่างแรกช่วงก่อนวันที่1วันเลขคู่ประมาณ 28 29 30 ทั้ง3วันนี้จะมีเหตุเรื่องเกี่ยวกับเวทีหรือเครื่องเสียงที่มีปัญหาและมีคนเจ็บเน้นในเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรสำหรับในประเทศจะมีเรื่องของเปลวไฟไฟไหม้แต่เป็นเขตปริมณฑลมากกว่าไม่ใช่กรุงเทพมหานครเป็นเรื่องของโรงงานหรือสถานที่เก็บของที่เป็นเชื้อไฟ จะมีเรื่องของไฟเป็นหลักก่อนที่จะเข้าสู่ปีหน้า ถามถึงแล้วปีหน้าปี 2567 หมอปลายตอบว่าปีหน้าเรื่องใหญ่หลังมกราคมจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆอะไรที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของที่มาจากของมีปีกของบินได้อะไรมีปีกเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายเกือบทั้งหมด ระวังในเรื่องของเชื้อโรคถ้าหลังจากนี้มีวัคซีนก็ต้องฉีด ความคืบหน้าปี 2567 อาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้ทำนายดวงเมืองในปี 2567 ไว้ว่า ช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญ อย่างน้อยต้องมีการปรับครม.ครั้งใหญ่ ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงจะเกิดขึ้นในช่วง ที่ราหูอยู่ตรงราศีมีน ราหูจรทับจุดสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่แถวแถวต้นราศีมีน คือช่วง 19 กันยายน 2567 ซึ่งราหูมีวัตตะ 18 ปี ถ้าเราย้อนไป 18 ปี จะพบว่าเมื่อ 19 กันยายน 2549 ราหูโคจรทับจุดตั้งรับ โดยในปีดังกล่าวนั้น อดีตนายกทักษิณชินวัตรถูกยึดอำนาจ และคราวนี้ปี 2567 วงรอบของราหูจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง กาลเทศะสัมพันธ์กัน จึงเกรงว่าอาจจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยขึ้นมาได้ ดวงเมืองมีราหูอยู่ตรงราศีมีน ดวงคุณทักษิณที่ถูกมองว่ามีอิทธิพลต่อพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลก็มีราหูอยู่ตรงราศีมีน ส่วนดวงนายกเศรษฐาก็สัมพันธ์กับราศีมีนเช่นกัน จึงพยากรณ์ได้ว่าช่วงปลายปี 2567 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างรุนแรง ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงไปถึงต้นปี 2568 ด้วย เพราะช่วงเวลาคาบเกี่ยวกัน ส่วนดวงของผู้นำประเทศ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีนั้น อาจารย์พินโยคำนวณดวงชะตาเอาไว้ว่า นายเศรษฐาเกิด 15 กุมภาพันธ์ 2505 วันพฤหัสบดี เป็นชาวราศีกุม ลัคนาราศีเมษ ดาวอาทิตย์สถิตราศีกุม อาทิตย์กุมกับดาวศุกร์ ชาวราศีกุมนั้นจะมีความคิดแปลกแยก เป็นราศีธาตุลม เป็นราศีที่เน้นความสัมพันธ์เชิงกลุ่มองค์กร เข้าสังคมได้ดี ด้วยราศีกุมซึ่งเป็นราศีเกิด ไปสัมพันธ์อยู่ในภพลาภะของลัคนาเมือง ซึ่งเป็นราศีเมษจึงถือว่าดี ลาภะหมายถึงความสำเร็จ รายได้ผลประโยชน์ มีดาวสี่ดวงอยู่ในจุดจอมฟ้า หรืออยู่กลางฟ้าในขณะที่เกิด ได้แก่ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส และดาวเสาร์ ดาวเหล่านี้มีความโดดเด่นเพราะอยู่กลางฟ้า โดยเฉพาะดาวพฤหัส และดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวพระเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดและใหญ่รองลงมา ฉะนั้น จึงส่งผลดีให้มาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศ แต่เมื่อมองดาวที่จะมาสนับสนุนตอนแรกอาจไม่โดดเด่นอะไรมากนัก แต่มีดาวสนับสนุนในมุมโยก มุมตรีโกณ และมุมที่ต้องต่อสู้ดิ้นรน หลายจุด ดวงนายกเศรษฐาในปี 2567 ต้องรับบทหนักเนื่องจากดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นภพลาภะของดวงชะตา คือกัมมะลาภะที่จริงนั้นกัมมะลาภะจะทำให้คุณ กัมมะแปลว่า ตำแหน่งหน้าที่การงาน ลาภะคือความสำเร็จ จึงส่งผลให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ดาวเสาร์เกิดมาทับดาวศุกร์ในราศีกุม ซึ่งเป็นภพลาภะ ตามตำราบอกว่าต้องระวังเรื่องของสุขภาพ และภัยจากการลักวิ่งชิงปล้น